ถ้าเราไปสังเกตดู คำสอนของ พระพุทธเจ้าเนี่ยนะ จะพูดโดยสรุปแล้ว สำหรับการดำเนินชีวิตนะ พระเจ้าสอนให้ เรียบง่าย นะ อย่างเช่นสอนเรื่องของการ ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ นะสอนให้เป็นคนเลี้ยงง่าย ว่าง่ายสอนง่ายอะไรพวกนี้ นะมักน้อยสันโดษนะ มันพูดโดยสรุปก็คือความเรียบง่ายนะ เรียบง่ายกับมักง่ายคนละอย่างกันนะ เรียบง่ายคือ การใช้ชีวิตอย่างไม่ไม่มีเงื่อนไขมากนักนะ แน่นอนว่าเงื่อนไขต้องมีนะแต่ว่าอย่าให้มันมากเกินไปจนกระทั่ง นะชีวิตมันตึงเครียดไปหมดนะ นะ นะคิดให้มันง่ายๆอย่าไปคิดให้มันยาก นะ ทำให้มันง่ายๆนะ นะ ตัดสินใจง่ายๆเป็นต้นนะ นะ มันถ้าทำอะไรให้มันง่ายๆเข้าไว้เนี่ยนะชีวิตมันก็สบายขึ้น นะปลอดโปร่งโล่งเบามากขึ้น นะ มันอยู่ที่การฝึกนิสัยของเรา นะโดยเฉพาะคนที่ นะเจริญภาวนา อยู่บ่อยๆหรือทำเป็น นิสัยนะทำเป็นปกติอยู่ทุกวันทุกวัน มันจะรู้สึกได้เองว่าชีวิตมันเรียบง่ายมากขึ้น นะมันเบา ไม่คิดเยอะนะบางคนทำบุญแล้วก็ยังมาคิดเยอะอีกนะ จะทำดีไหม นะ ทำแล้วจะได้อะไร บางทีมีความรู้สึกทวงบุญคุณขึ้นมาในใจ วัดนี้ฉันก็สร้างคนนี้ฉันก็ช่วย อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าพอทำแล้วก็แบกเอาไว้ นะ พอช่วยแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่เขาจะ นะทดแทนบุญคุณเราหรือรู้คุณของเราก็ยังดีอะไรเงี้ยนะ บางทีก็ทำให้เป็นเรื่องยุ่งยากไป นะ มันพอให้แล้วมันก็จบเงี้ยนะพอทำอะไรลงไปแล้วแล้วก็จบแล้ว นะไม่ยึดไม่ถือเอาไว้ นะ แม้ทั้งการรักษาศีล นะมันก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น นะ การไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ไม่เบียดเบียนตัวเองนะ นะชีวิตจะเรียบง่ายมากขึ้น มันลองไปฝึกอะไรที่มันง่ายๆอย่างเงี้ยนะ นะ ฝึกนิสัยใหม่ให้กับตัวเองตั้งแต่วันเนี้ย นะอย่างเช่นตื่นง่ายนอนง่าย นะกินง่ายอะไรพวกนี้นะ นะฝึกอะไรที่มันทำให้ชีวิตง่ายๆนะใครจะว่าอะไรก็จะพูดอะไรก็ปล่อยไปง่ายๆนะไม่เอามา ครุ่นคิดวิตกกังวลวุ่นวาย จนเกินเหตุนะเพราะว่าเราห้ามปากใครก็ไม่ได้ นะห้ามความคิดคนอื่นก็ไม่ได้ นะก็จัดการเอาความคิดของตัวเองแค่นั้นแหละ นะรู้ทันความคิดของตัวเองมันก็จะรู้สึกว่าเออมันเบาลง นะชีวิตมันง่าย นะ จะไปไหนมาไหนอย่างนี้นะสะดวกสบาย นะไอ้คำว่าสะดวกสบายของเราก็คือมันง่ายแค่นั้นเอง นั่งรถเมล์ไปก็ได้ นะ เดินไปก็ได้อะไรเงี้ยนะ ไม่ทำอะไรให้มันยุ่งยากนะ นะสังเกตดูญาติโยมบางคนนะนะ บางทีแทบจะจอดรถบนศาลาด้วยซ้ำไปถ้ามันมีทางขึ้นไปได้นะ นะเดินสักหน่อยนึงก็รู้สึกชีวิตลำบากนะจะขึ้นบันได ในที่ทำงานก็รู้สึกว่า จะต้องมันจะต้องลำบากนะขึ้นลิฟต์ดีกว่าแค่ชั้นสองชั้นอย่างนี้นะ แต่กลายเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตมันยุ่งยากไปหมด นะ ลองอยู่อย่างไม่มีอะไรหรือมีให้มันน้อยลงเนี่ยนะ นะเมื่อก่อนนี้ต้องมีนู่นมีนี่เยอะแยะไปหมดเลย ลองมีให้มันน้อยลงแล้วเราก็จะรู้สึกเองว่าเออชีวิตมัน ง่ายมากขึ้นเนี่ยมันสบายมากขึ้น มันปลอดโปร่งโล่งเบานะ นะก็ลองไปฝึกตัวเองดู นะ โดยเฉพาะ นะไอ้การที่เรามาฝึกเจริญภาวนาอย่างเงี้ย นะมันจะสังเกตได้ว่า นะมันต้องเริ่มจากการที่เราจะต้อง ฝึกทำอะไรให้มันง่ายๆอย่างเงี้ยแหละก่อน นะ ลองมองโลกในมุมมองที่มันเป็นอย่างนั้นมันจริงๆโดยที่ไม่เอาทิฏฐิมานะ ของตัวเองเข้าไปใส่ไว้เนี่ยนะมันจะทำให้ เราเห็นว่าที่จริงแล้วโลกก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น นะมันเรียบง่ายของมันอยู่อย่างนั้นนะมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่อย่างนั้นอย่างเงี้ยนะ นะ มันไม่ไม่ได้เป็นไปตามความคิดของเราอย่างเงี้ยนะ นะพอมันมองโลกทางความเป็นจริงอย่างนี้ได้มันก็จะทำให้ นะความคิดของเราเนี่ยมันไม่สับสนปนเป นะ ความคิดที่มันคล้อยตามธรรมชาติเนี่ย นะมันก็ง่ายมากขึ้นนะ ยอมรับความจริงได้ง่ายขึ้น ยอมรับความเป็นไตรลักษณ์นี้เป็นต้นนะอันเป็นตัวกฎธรรมชาตินี้ได้ง่ายขึ้น นะชีวิตก็เรียบง่าย นะ มันรวมถึงการดำเนินชีวิตทั้งหมดเลยนะ นะลองไปปรับใช้ กับชีวิตของตัวเองดูนะ นะ มันจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอะไรนะมีสติสัมปชัญญะรู้ทันอยู่ นะก็จะรู้สึกได้เองว่าเออมันสบาย มันไม่วุ่นวายมันไม่ไปวุ่นวายอะไรกับใครหรือไม่เอา จิตตัวเองไปผูกโยง นะกับความคิดการกระทำคำพูดของคนอื่นเขา นะ กลับมาสำรวจตรวจสอบตัวเองอยู่เสมอ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น นะ ในแต่ละวันนะลองดูว่าตัวเองมีอะไรที่มันยุ่งยากไหมกินก็ยากบางคน นอนก็ยากมากเรื่องจะต้องแต่งตัวอย่างงู้นจะต้องแต่งตัวอย่างนี้นะ นะ นะหรือจะต้องเป๊ะไปหมดซะทุกทุกเรื่องเนี่ยนะ นะถ้าเป็นประเภทอย่างเงี้ยเครียดตาย อยู่ที่ไหนก็อยู่ยากอยู่กับใครก็ยาก นะชีวิตมนุษย์นี่มันเป็นสัตว์สังคมใช่ไหม นะแต่พอมันเป็นสัตว์สังคมนี่ เนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นนะให้ได้อย่างนี้เป็นต้น นะ มันเวลา พาพระไปธรรมยาตราทีไรก็จะเห็นว่า พระเองก็ได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องของชีวิตที่มันง่ายๆนะ นอนยังไงก็ได้จะนอนยังไง นอนกับพื้นหินแข็งๆก็ได้ หนาวก็อยู่ได้ร้อนก็ต้องอยู่ให้ได้อย่างนี้นะ นะ น้ำขวดเดียวก็ต้องอยู่ให้ได้ตลอด สามสี่ วันเนี่ย จะอยู่ยังไงมันอยู่ได้ดื่มน้ำจากคลองก็ได้อย่างนี้ นะไม่ต้องมากเรื่อง จะมีเชื้อโรคไหมจะมีนู่นมีนี่ไหม นะ ไม่ต้องไปวิตกกังวลมากนะ นะพวกลูกหาบทำอะไรให้ฉันก็ต้องฉันนะ ยังไงก็ไม่มีทางที่จะเหมือนกับอยู่ที่บ้านอยู่ที่วัด นะ อาหารหมดแล้วหรืออาหารเหลือน้อยแล้วนะที่ เขาปรุงอะไรให้กินง่ายๆก็ต้องกินอย่างนี้ต้น นะก็ว่าเอ๊ะมันก็อยู่ได้ นะไม่เห็นจะต้องยุ่งยากวุ่นวายอะไรเลยอย่างนี้นะ นะเวลาเดินทางไปที่อื่นๆอาหารไม่ถูกปากก็ต้องกินให้ได้ นะเพื่อประทังชีวิตให้อยู่รอดอย่างนี้นะ นะอย่างกรณีของบท นะ อภินหปัจเจเวกขณะนะ นะ การพิจารณาปัจจัยทั้งสี่นะ นะใช้ เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย นะยารักษาโรค อาหารบิณฑบาตอะไรทั้งหลายเนี่ย นะ พระเจ้าให้พิจารณาเพื่อให้ชีวิตมันเรียบง่ายมากขึ้น นะที่กินอย่างนี้กินเพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ได้นะ นะเสื้อผ้าจีวรอะไรที่นุ่งห่มอยู่ก็เพื่อให้ป้องกัน เหลือบยุงลมแดดป้องกันสัตว์อันตรายทั้งหลายอะไรเงี้ยนะ นะอันนี้เป็นวิธีการอย่างหนึ่งของพุทธศาสนาเลยนะก็คือให้ดำรงชีวิตอย่างเรียบง่ายนะน้อยแต่มาก นะ ใช้น้อยแต่ให้เป็นประโยชน์สูงสุดอย่างเงี้ยนะ นะ อันนี้คือสิ่งที่ นะพระเจ้าสอนเอาไว้นะในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ นะก็ลองไปดูว่าเราจะทำยังไงให้ชีวิตมันง่ายขึ้น นะโดยว่าชีวิตพระเนี่ยมันถูกสอนให้ง่ายอยู่แล้วนะ บางคนจะทานอาหารก็ต้องร้อนๆเงี้ยนะ นะอุ่น ไมโครเวฟนะ เห็นมีงานวิจัยออกมาใหม่เนี่ย นะพลาสติกที่ใช้กับเตาไมโครเวฟได้นะ กลายเป็นว่า พอเอาไปพิสูจน์แล้ว มีนาโนพลาสติกหลุดออกมาด้วยนะ นะ เพราะในร่างกายของ เรา ทั้งหลายเนี่ยน่าจะทุกคนนะตอนนี้นะคงหนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้ นะ ในเลือดแค่หยดตรงนี้มีนาโนพลาสติกเป็น เป็นพันๆชิ้นอย่างนี้นะ นะ อันนี้คือสิ่งที่ เห็นไหมมันน่ากลัวนะ นะแล้วเราก็หลีกหนีไม่ได้ซะด้วยนะนะเพราะสังคมมันเป็นอย่างนี้ นะ นี่ลองดูว่ากินเย็นๆได้ไหมล่ะถ้าไม่มีร้อนนะ จืดๆชืดๆกินได้ไหมไม่ต้องถูกปากอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยนะ นะไม่ต้องสวยไม่ต้องรอ นะ อยู่ได้ไหมนะลองไปสังเกตดูตัวเอง นะนอนง่ายๆได้ไหม นอนกับเสื่อผืนเดียวอยู่ได้ไหมอย่างนี้เป็นต้น นะ ลองไปปรับเปลี่ยนตัวเองดู นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ นะชีวิตมันง่ายขึ้นนะ ฝึกตัวเองให้มันง่ายๆอย่างเงี้ยจะไปไหนมาไหนมันสะดวกสบาย นะ อย่างในสายของพระเองเนี่ย นะบางทีไปเห็นตามกุฏิวัดป่าอย่างเงี้ยนะโอ้ท่านชีวิตช่างเรียบง่าย กลดอันนึงย่ามลูกนึง ผ้าไตรจีวรบาท นะ เครื่องกรองน้ำนะ ขวดน้ำมัน มีอยู่แค่นั้นเอง จะไปไหนมาไหนหอบย่ามลูกนึงกลดอันนึงไปได้แล้วหมดละ นะกุฏิว่างไม่มีอะไรเลย นะ มีอยู่แค่นั้นจริงๆนี่นะ นะมีความรู้สึกว่าโอ้ชีวิตท่านช่างเรียบง่ายดีเหลือเกินนี่นะ นะอันนี้ก็แล้วแต่บริบทของแต่ละ รูปแต่ละท่านนะ ซึ่งแตกต่างกันไป แต่จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเออมันมีแค่นี้มันก็อยู่ได้นะ นะ นะไปอยู่ในที่มันหนาวมากๆเนี่ยนะ เอ๊ะทำไมท่านก็มีอยู่แค่นี้แหละจีวรสังฆติห่มคลุมอยู่ เอ๊ะทำไมท่านอยู่ได้ที่หนาวแทบตาย นะที่ยิ่งจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้แค่นั้นเองก็คือยอมรับมัน นะ ยอมรับที่อยู่กับมันให้ได้แค่นั้นแหละ นะ บางทีไอ้การไม่มีหรือมีน้อยเนี่ยมันช่วยให้เราลดการห่วงใยกังวล กับวัตถุสิ่งของพวกนั้นไปได้อีกเยอะนะ นะเคยเปรียบเทียบไปโยมฟังว่าคนเนี้ยลูกก็ไม่มีเมียก็ไม่มี นะพอจะตายขึ้นมานี่ ทรัพย์สมบัติอะไรก็ไม่มีเนี่ย นะมันไม่ต้องห่วงอะไร ไม่มีอะไรให้ห่วงสักอย่าง ไม่มีคน ที่เรารักที่จะต้องเป็นห่วงเป็นใยไม่มีทรัพย์สมบัติที่ต้องเป็นห่วง ไม่มีความวิตกกังวลว่าจะมีใครมาแย่งชิงทรัพย์สมบัติไหมอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าไอ้การมีน้อยหรือการไม่มีอะไรเนี่ยกลายเป็นความสบาย นะกลายเป็นความสะดวก นะ คนที่มีมากทีห่วงวิตกกังวลเยอะแยะไปหมด นะไอ้นั่นจะต้องให้ใครไอ้นี่จะต้องแบ่งให้ใครอย่างเงี้ยนะ นะจะลูกคนโน้นหลานคนนี้วิตกกังวลกับเขาไปหมดนะ นั่นโทษของการที่มีอะไรมาก นะเพราะฉะนั้นมันมีทั้งบวกและลบ นะมีทั้งผลดีผลเสียอยู่ในสิ่งที่มีนั่นแหละ นะเพราะอันนี้เราต้อง ไปฝึกเรียนรู้ ดูตัวเอง นะทีนี้ถามว่าแล้ว ถ้ามันมีอยู่แล้วทำไง มีก็มีได้แต่ว่า เราทำยังไงถึงจะฝึกจิตตัวเองไม่ให้ไปวิตกกังวลกับมันล่ะ ไม่ไปห่วงกังวลกับมันล่ะ มีรถคันหนึ่งเวลามัน จะต้องไปชนไปเฉี่ยวไปขูดไปขีดอะไรขึ้นมาดูจิตตัวเองด้วยว่า มันวิตกกังวลไหม นะวัตถุสิ่งของที่เรารักนะถ้าเกิดมันสูญหายไป นะหรือมันเสียหายอะไรเงี้ยนะใจเราห่วงใยกังวลเป็นทุกข์กับมันไหมเงี้ยนะ นะถ้าเป็นทุกข์กับมันแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะ แปลว่าเราแบกอะไรไว้อีกเยอะแยะเลยนะ มันไม่ใช่อยู่ในบ้านมันไม่ใช่อยู่ใน ที่ทำงาน นะวัตถุสิ่งของเหล่านั้นมันอยู่ในใจของเราอย่างเงี้ยนะเราใจไปแบกไว้ ไปยึดถือมันเอาไว้อะนะ มันกลายเป็นว่า ยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งมีมากขึ้นชีวิตก็ยิ่งยุ่งยากมากขึ้นกลายเป็นอย่างนั้น นะ เพราะนั้นไปสังเกตดูใจตัวเองเนี่ยนะ เนี่ยถ้ารู้สึกว่าเออถ้ามันได้สละออกแล้วมันเบานะสละออกแล้วมันมีความสุข ปลอดโปร่งโล่งเบาสบายนะ นะ นะแปลว่า สภาพจิตของเราใช้ได้ นะเรากำลังฝึกใจตัวเอง ให้รู้จักสละละวาง วัตถุสิ่งของภายนอก เป็นสิ่งที่มันสละได้ง่ายกว่าไอ้ อกุศลภายในจิตของตัวเอง นะความโกรธความเกลียดความชอบความชังอะไรทั้งหลายที่มันอยู่ในใจของเราเนี่ย นะ เราจะสละมันได้ยังไงในเมื่อวัตถุสิ่งของภายนอกเราก็ยังต้องไปแบกไปยึดไปถือเอาไว้ซะขนาดนั้น นะ มันถ้ามันสำรวจตรวจสอบตัวเองด้วยการ ฝึกรู้ฝึกดูอยู่เงี้ยบ่อยๆนะหรือเจริญภาวนาบ่อยๆอย่างเงี้ยนะ มันจะทำให้เราเห็นเลยว่าโอ้มันเป็นภาระ แม้กระทั่งจะกินก็ยังเป็นภาระเลยสังเกตดูสิ นะ จะรู้สึกได้เลยว่าพอกินแล้วก็จุกเสียดแน่น นะง่วงซึม มันเวลาเราฝึกภาวนาไปจะเห็นเป็นสิ่งที่เป็นภาระเหล่านี้ใช่ไหมจะต้องมากินสามมื้อ นะเดี๋ยวจะกินแล้วก็ต้องมานั่งล้างนั่งเช็ด นะไหนจะต้องไปตระเตรียมอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้มันมีเรื่องให้ยุ่งวุ่นวาย นะก็ลองลดมื้ออาหารลงสองมื้ออยู่ได้ไหมมื้อเดียวอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ นะก็ลองฝึกตัวเองดูอย่างเงี้ย เนี่ยพอเราฝึกเนี่ยบ่อยๆบ่อยเข้าก็จะรู้สึกได้เองว่า เฮ้ยมัน อยู่มื้อเดียวมันก็อยู่ได้นะกินมื้อเดียวก็อยู่ได้นะใช้เสื้อผ้าแค่นี้ก็อยู่ได้นะเห็นไหม นะ ต้องไม่ต้องสวยไม่ต้องหล่อไม่ต้อง นะอินเทรนมากก็อยู่ได้นะเงี้ย เหม็นจะต้องลำบากลำบนที่จะต้องไปเที่ยวแสวงหาแข่งขันอะไรกับคนอื่นเขาเลยนะ นะอันนี้มันจะค่อยเห็น สภาพธรรมอย่างเงี้ยขึ้นมาในจิตของเราก็คือความเรียบง่าย นะ ซึ่งมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเอง นะทีนี้สบาย ไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับใครไปอยู่ในที่เสียงดังก็ไม่หงุดหงิดรำคาญเพราะอะไรเพราะมันมีสติรู้ทันตัวเองอยู่ นะเราไปห้ามให้รถวิ่งก็ไม่ได้ ไม่ให้เครื่องบินบินผ่านก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ไม่ให้คน ข้างห้องมันทะเลาะกันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะ แล้วทำไงเราต้องจะห้ามใจตัวเองไม่ให้ไปทุกข์ไปโกรธไปเกลียด ไปวุ่นวายอะไรกับเขาอย่างเงี้ย นะ นะเนี่ยไก่มันขันอยู่อย่างเงี้ยห้ามมันก็ไม่ได้หมามันจะเห่าก็ห้ามไม่ได้ ทำไมถึงจะห้ามใจตัวเองได้ นะอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราละ ไม่ได้อยู่ที่คนอื่น นะอยู่ที่การวางใจของเราเอง นะรู้จักขัดเกลาตัวเองเงี้ยนะฝึกตัวเองเงี้ยบ่อยๆนะว่าจะทำให้จิตใจสบายปลอดโปร่งโล่งเบา นะ ชีวิตเรียบง่ายมากขึ้นอย่างเงี้ยนะ นะลองไปฝึกตัวเองดูนะ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน